สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวนะครับ ทุกประเทศเลยครับ เจอกันอีกแล้วครับ ผมบ่าวกอล์ฟคนเดิม heroiisan เซียนมายา เป็นไดเพิ่นขอยางมากครับ เอฟ ซี มื้อนี้ตอบกลับให้เลยนะครับ สอนเทคนิคเพิ่นครับยังมากไม่เตรียมหนังยางมาสองเส้นครับสองเส้นเนาะเดี๋ยวเล่นเล่นให้เบิ่งก่อนนะครับ รอบหนึ่งคลิปนี้เฉลยนะครับ เล่นให้ดูก่อนนะครับ เอาหนังยางใส่นิ้วอย่างสี่นะสองสองนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลาง ดีดให้มันมาอยู่นิ้วหนังกับนิ้วก้อยปั๊บนี่ครับ มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ เทคนิคที่สองเอาใส่นิ้วอย่างนี้เหมือนเดิม เอาอีกเส้นหนึ่งมาล็อกไว้พี่น้อง ล็อกทักไว้ ทักล็อกไว้อย่างสิล็อกไว้เลย ให้มันข้ามไปอย่างเงี้ยจะให้มันข้ามจากสองนิ้วนี้มาอยู่สองนิ้วนี้ นี่ครับเบิ่งได้หนึ่งสองเห็นป่ะมันก็จะข้ามมาสิครับ นี่ครับถามว่าเอากลับขึ้นได้บ่มันก็กลับขึ้นได้คือเก่าเลยครับ เห็นป่ะกลับขึ้นมาล่ะ เห็นป่ะเดี๋ยวสอนเทคนิคครับบัดนี้ไปเบิ่งกันเลยครับมันเท่นะ มาเบิ่งครับมาเบิ่งเทคนิคการเล่นนะครับ หนังยางจับแบบนี้นะครับ จับกันสิเด้อเอามือลงอย่างสิรัดไว้แค่นี้ครับ แล้วตอนโซ่โซ่แค่นี้เพราะเขาบริโซ่ตรงนี้ เวลาเล่นนะครับ เอามือแบออกปั๊บมันก็จะโดดมาอยู่นิ้วนี่เอากลับขึ้นไหนก็เฮ็ดคือเก่าครับปั๊บกลับขึ้นมาเห็นบ่วันนี้หลอกอีกเส้นหนึ่งเอามาตัวอีกพองไว้ทักไว้ให้เขาเบิ่งเนี่ยทักไว้แบบนี้ถามว่ามันกลับไปได้ยังไงเฮ็ดคือเก่าแล้วครับเนี่ยทำเหมือนเดิมเฮ็ดเด้อปั๊บมันก็ขามมาคือเก่าครับ เทคนิคง่ายๆเป็นได้เนี่ยกลับขึ้นมาคือเก่าเอาไปเรียนซะเด้อถ้ายังไม่ได้นอนก็นอนซะคนมาเท่นะลืมกดไลค์ให้เด้อมันนี่ไปแล้วครับ